ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel นะครับ พร้อมด้วยทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิม ป้าต๋อยคนมีเซนส์ พ่อทองแหล่คนเดิม แล้วก็บ่าวชัยนะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาตามต่อนะครับ มาตามต่อขอโชคลาภกับปู่ขุนหาญที่บ้านเก่าน้อยนะครับ ซึ่งงวดนี้เป็นงวดที่ 3 เป็นงวดของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 ซึ่งเป็นงวดที่ 3 ที่จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาสักการะกราบไหว้ขอโชคลาภกับปู่ขุนหาญ แม่ย่าเก่าน้อย หรือแม่ย่าที่บ้านเก่าน้อยนี้นะครับ ซึ่งงวดที่แล้วนะครับ ปู่ให้ 0990 นะครับท่านผู้ชม เข้า 2 ตัวนะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวไปพ้อทีมงานนะกันนะครับ แล้วก็จะได้ไปเตรียมธูปเทียนและของเซ่นไหว้ไปสักการะกราบไหว้ปู่ขุนหาญ แม่ย่าเก่าน้อยนำกันนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ไปครับ
นี่หลังจากที่
มานะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับมารถหนุ่มอาร์มนะครับ ทะเบียนก็ 8 กไก่ ทพเฒ่า 1719 นะครับ
เนี่ยอยู่
นี่ครับ
ไม่ได้ไปตาม เฮ้ย อะไร อ๋อ นึกว่าอีหยัง
อ๋อ เป็นหยังล่ะ
อ้าว ครับ ครับผม เอ้า สวัสดีครับหนุ่มอาร์มครับ
นี่มักออกเนี่ยอาวิน
นะครับ สวัสดีครับป้าต๋อยครับ
ค่ะ สวัสดี
อ๋อ บ่ได้เห็นหน้าโดน
บ่ครับผม
โอ้ ก็กันอยู่
ตั้งแต่
เห็นอยู่ เอฟซี บ่ได้เห็นหน้า
ตั้งแต่ผมไปใส่ฉากเขียวของปู่ขุนหาญ มานี่ เกิด เกิดดราม่านะครับ
เกิดได้มาซื้อเด็กน้อย
เล็กน้อยๆผมก็เลยลบคลิปคือบ่อยากให้
เออ แมน
FC บ่สำบายใจนะครับท่านผู้ชม
แมนแมนแมนครับผม นะครับ
ผมไปลงใส่ฉากเขียวให้
แมน
FC ตกใจแต่ว่าเลข
เออที่จริง ตอนนี้คลิปไอ้มันอัมเบอร์คลิปเอาไว้นี่
เห็น
ก็เอาวิธีลบอัมเห็นเอาวินเห็นเป็นคนยืนเอาวินบอกอยู่
เอาเห็นอีหลีจนตกใจเลยอามตอนนั้นจนมาถือขิ้งไข่เลย
แมน แมน
ไข่อยู่2 มือ
อืม
บัดนี้พ่ออาการดีขึ้นตากับตากันนี่น้ำ
แมน
ตานี่เยิ้มเลยอาม
อืม
บ่ฮู้เป็นหยังบัดนี้
ครับ
ก็จังว่าพออาการดีขึ้นก็ได้ไปสามเขาหน้าปังแต่ว่าเลขเขาที่อาม
อืม ที่เอาพี่ไปขอพี่เธอก็อาต่อยไหม
ไปครับแมนไปก็อาต่อยเลขเซียม
แม่นอยู่
อามจะเบิ้งคลิปเอาดำเบิ้งคลิปเอ้า
ซี่
พ่อบัมมันจะเอาไปเบิ้งอีกเอ้า คลิปนี้ได้ทำการยังขอมาเขียนไว้ไหม คือยังบ่มีหา
เออเอาลบออกเลยเพราะว่า
บ่มีเลย โอ้
FC เพิ่นตกใจลางคนผู้ลางคนเพิ่นก็ดราม่า
วันนี้นี่อามก็เลยไปเบิ้งอยู่ในไอวิดีโออินตาตอนปะ
เออ
เห็นฉากเขียวใส่อีหลีแล้ว
เลขใส่ ก็ใส่สาเขียว
เออ บ่แม่น
บ่ปกติบ่เคยใส่เดะ
บ่เป็นเพิ่นถือใจซื้อให้ FC ว่า
บ่ ก็ใส่อยู่คือให้
อยากเห็นคือจังเพิ่นเห็นผู้
แมน
อ๋อคือเพิ่นเห็น
คุณหารแหม
เพราะว่าเห็นอีหลีแม่ตัวนั้นเห็นเพิ่นอีหลีเลขเซียมซี่
เออ เออแม่นอยู่ครับ แม่น แม่นอยู่
099นะครับท่านผู้ชม
เอาก็เข้ามา
แต่ว่าบ่เชื่ออย่า
เลขเข้
90
ลบหลู่เด้อปู่ขุนหาญเห็นอีหลี
า
สุดยอดเลย
เลย
นะครับท่านผู้ชม
เห็นอีหลี
อาวิน เห็น2-3เทียเนาะ
แมน
ที่ว่าอาวินเห็นอยู่หน้ารถไหม
อืม
2-3เทียเนาะอีอันนี้เรื่องจริง
ตอนที่กำลังนั่งขอเนี่ยก็เห็น
อืม
ตกใจสุดขีดเลยอามตอนนั้น
อืม
เพิ่นยืนมาข้างๆเพิ่นมายิ้มให้
อืม
ที่เขา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่น
อะไร
เอาอิหยังเฮ้ย
ฮะ
อาวิน
อิหยังอาม
อาม
เอา
ฮะ
จับบ่
บ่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 เลย
อาวิน
ฮะ
นี่มือถือไฟ
เดี๋ยว ท่านผู้ชม
หือ
เดี๋ยวบักไส้สามจังบ่
พู้นไฟ
เอาบักไส้อยู่นี่
บ่ได้อาม
เอาต่อย
เฮ้ยอาม
เอาต่อยบังท่านผู้ชม
นี่เว้าเรื่องเอ้าเว้าเรื่องปู่ขุนหาญ
ขนลุก
ขนลุกเลย
ขนลุกว่าเรื่องผู้คุณหารเห็นมัน
เออ
อืม
ตัวคนลุกอีหน่อย
เฮ้ย
เดี๋ยว ตรงจับแรงมานี่เอาวิน
บ่มีบ่ได้จับนี่อา
เออ
อีหลีเอาวิน
เฮ้ยขนขี้ลุกเลยอาม
กล้องอยู่นี่
บักไส้บ่
บัว
ไฟหมุนอยู่พู้นเด้
บ่าวชัยอยู่ตรงโน้นกับพ่อทองแหลกำลังเตรียม
ไม่ต้องเลยเนี่ยท่านผู้ชม เดี๋ยว บ่เป็น
นะครับ
อำยืนอยู่มองนี้บ่
ธูปเทียนแล้วก็
เอาวิน
ของเซ่นไหว้อยู่นะครับท่านผู้ชม
หรือกิ่งไม้ กิ่งไม้ผมไม่ได้ยืนอยู่ใกล้กิ่งไม้นะครับท่านผู้ชม
ฮะ เออ อาม
เอาวินบ่ดีแล้ว
หรือว่าเฮาเว้ากันโดนโพดเฝ้าไปจุดธูปเทียนกราบไหว้
เข้าเรื่องผู้คุณหาร
แม่น
บอกว่าปู่คุณหารเดี๋ยววัด ที่ว่าเนี่ยคือจังเปรียบเทียบว่าหมูเจ้าบ่เสือกู
เออ
ประมาณเนี่ย
แม่น
เอาตรงเอาว่าเพิ่นมาทักทายแล้ว
นะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าที่ผมลบคลิปตอนนั้นเพราะว่าเห็น FC ดราม่ามาเยอะผมก็เลย กลัว FC ไม่สบายใจ
ท่านผู้ชมเอาสินะโอ้เรื่องผู้คุณหารเลยมัน
ผมก็เลย ลบคลิปไปเลยแต่เลขเข้านะครับท่านผู้ชม
อุ้ยท่านผู้ชมเอาเลย นะครับที่ขายว่าปู่คุณหารนะ
ไปเนาะค่ะ
ไปนะครับเดี๋ยวไปเตรียมธูปเทียนสักการะกราบไหว้ปู่ขุนหาญ
ไปโอเคครับเดี๋ยวมากราบไหว้
ปู่ขุนหาญ แม่ย่าเก่าน้อยก่อนนะครับท่านผู้ชม
ปู่คุณหารครับผมโอเคครับ
โอเคนะครับ
หาเพื่อนเนี่ย
เฮ้ย
นี่เนี่ยส่งอยู่ดีนะวิน
เออ
อย่างนี้เนี่ย
แต่อยู่เพียงตกใจเนาะ
พวกไล่เลย
คือแบบที่เรียกเนี่ยว่ากิ่งไม้
เออ
คือว่ามันอยู่ทุกกิ่งไม้
แม่นล่ะเว้าเรื่องปู่ขุนหาญ
คือ เอาอาจารย์หันมาคือนะอาจารย์วินมา
อืม
คือจะดูเนี่ย
เออ
อุ้ยตกเกิดขนลุกเลย
อาบ่ได้จับเด้ออา
โอ้
ว่าหรือ
จับกล้อง
บักไส้หรือเปล่า
เอา
บักไส้อยู่นี่แม่นอยู่
นั่งอยู่พี่ไหม
เออ
เออ
นั่งตรงมงอยู่
นี่เฮียวิน
ไปอามไปเตรียมธูปเทียนกราบไหว้มันก่อน
เจอของจริงเลยพี่
ไปนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับ
โอเคครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีช่องมาวิน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
พอต้องแลรายงาน
Channel
สวัสดีทั้ง
ตัวทั้งสามช่อง
เอ้าพ่อท้องแรได้เอาช่องมาวัน
ป้าต้อยคนมีเส้น
บ่ได้เอามาครับ
อ๋อครับ
มื้อนี้มาเป็นหมู่นะครับเนาะมาเป็นหมู่
อ๋อมีสามช่อง ค่ะ
ครับท่านผู้ชม
หนุ่มอาร์มมาวินป้าต่อยนะครับเนาะท่านผู้ชม
สวัสดีทุกๆช่องค่ะ
มาจุดธูปจุดเทียน
วันนี้มาด้วยกัน3ช่องนะครับ
มากราบไหว้กัน
พ่อทองแหล่ไม่ได้มาถ่ายด้วยนะครับวันนี้พ่อทองแหล่กับบ่าวชัยมาเป็นเพื่อนนะครับท่านผู้ชม
สามช่องค่ะ
วันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับ ไปนะครับเดี๋ยวมาตามต่อขอโชคลาภกับปู่ขุนหาญแม่ย่าเก่าน้อย เพราะว่า งวดที่แล้วหนุ่มอาร์มเขย่าเซียมซีเข้านะครับเข้า2ตัวเนาะ
6 6 905 605
นะครับ
9กับ6ตัวเดียวกัน
ครับ
905
แล้วก็ วันนี้คือมาขอของงวดวันที่
16
กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์
เอ้า16 กุมภาพันธ์ตรงกับ
2560
วันเกิดผมเลยครับท่านผู้ชม
เอา
เอาละ
เอ้า
มาวิน16 กุมภา
เกิด16 กุมภาพันธ์
บ่เฒ่าวันนี้ก็มีวันเกิดบ่
อย่า
ห้อยยังน้อยๆก็เคยเกิด
ข่อยเกิดข่อยคือบ่มีคือเจ้า
เอาสิ
เอาแล้ว
ให้มันเลย14ไปก่อน
14กุมภา
บ่เฮาบ่ต้องเว้าเฮาต้องเว้าวันที่16กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ไปเลย
โอเค
14 เพิ่นบ่ได้มีนะเพิ่นมีวันที่16
โอ้
โอ้อะ
เอาผู้ใดสิพาไปเลี้ยงวันเกิดเนาะฮะนี่เนาะวัน
ผู้ใด
FC ผู้เจ้านะครับผม
เดี๋ยวนี้ผมไปสร้างขนมครกไว้แล้วครับท่านผู้ชม
เอาแต่ว่าก่อนสิฮอด16ก็ฮอด12กุมภาก่อนเด้
ขนมครก เป็นยังไง
เอ้า
เดี๋ยว
มันเกิดปะต่อย
เราได้ย้ายขนมครกไงนะ
ครับวะ
ปะต่อยแล้วเกิด12
เออ
อ้าว
กุมภาพันธ์โอ้ลืมนะครับท่านผู้ชม
นั่น เอาประเทศทั้งพี่ทั้งน้องเกิด
ท่านผู้ชมครับ
เดียวเดียว
12 กุมภา
ป้าต่อยเกิดวันที่12กุมภา
อ่า
มาวินเกิดวันที่16กุมภา
ครับผม
นะครับก็ ค่อยจัดก่อนเกิด แต่ครั้งเดียวก็พอ
น่ะ
ขนมครก
ไม่ขามขัวครับ
นี่ ขนมคืนนี้ไปสร้างขนมครกไปทานนึงเหรอ
2 กุมภาอันนี้16กุมภาวันเกิดมาวิน
อ่า
ป้าต่อยวันเกิด12 612 216สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับฟังเท่านั้น
อ่า
ท่านผู้ชม
ครับผม
มานะครับพามาขอโชว์ขอลาภกันมาตามต่อนะครับคือท่านผู้ชม คือปู่ขุนหาญตั้งแต่งวดแรกเข้ามา3ตัวเนาะ
ถูก
แม่น
แล้ว
ต้องครับ
ค่ะ
พอมางวดที่2ก็เข้ามา2ตัว
ครับ
นี่งวดที่สาม
งวดที่3
แล้วงวดนี้เป็นงวดที่3นะครับงวดแรกก็คือ979 งวดนี้เพิ่นเข้ามางวดที่แล้วเข้ามา9009งวดนี้
ถูกต้อง
มาตามต่อว่าจะแบบไหนยังไงกันนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการ
ถูก
นี่
รับชม
ครับผม
นะครับวันนี้มากัน3ช่องนะครับเนี่ยถือว่ายัง
สองงวด มีแต่เก้ากับเก้าเนาะ
9นะครับ 9
แต่เก่า
เก้า
ตลอด
ครับ
เก้าเหรอ
นะครับ
ปูกับเก่า
มีแต่เก้ากับเก้า
โอ้
สองงวด
คือในบรรดาตัวเลขนี่มีเลข9ใหญ่กว่าเพื่อน
โอ้โห
ครับ
ครับ
ใหญ่
เอา
มาครับผมท่านผู้ชม
ไป
อ่ะ
ไปเนาะค่ะ
สาโอ้ยโอ้
ว้าย
เฮ้ยโอ้ยอันนี้ก็ได้
ยเอา นั่นตัว
เยียดทานะครับ
จักอีหยังเนาะโอ้ยโอ้ย
ว่าตัว เด้อปูเอ้ย
โอ้ย
อ่ะ
สา
เดี๋ยว
เนี่ยโอ้ยกับมัน
คันจังสี่นี่ นุ่มอามนี่จอบแตะสิเบกเขาต้องแลแล้วก็
แมนอยู่
หัว
อ๋อ
ห้ามหัวก็หูอยู่แล้วเอ้า
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม ถ้าจะตั้ง
เออ
เอา
เออ
อุ้ย
ปังแท้เลย เอา
โอ้ย
ปังเลย
บ่ได้ตั้งใจเด้ บ่ได้ตั้ง โอ้ย ขออนุญาตบาดคำเลย ปู่เอ้ย ฮะ
โอ้ย
บ่
ขอโทษ ขอโทษ
เพิ่นอยู่ใต้ร่มแล้วก็
บ่
เอา ว่าเขาข้อเต็มๆ
โอ้ย ขอขมาปู่ขุนหาญเลย
ขอขมาเพิ่น เอาบอกเพิ่น
อ่ะ สาธุ
ภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เอามาวินบอกเพิ่น
สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ปู่ขุนหาญแม่ย่าเก่าน้อย มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวิน Channel หนุ่มอามคนเดิม ป้าต้อยคนมีเส้น พร้อมด้วยพ่อทองแลคนเดิมและบ่าวชัย มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาหาปู่อีกแล้ว เพราะว่าลูกหลานมาหาปู่งวดนี้ถือว่าเป็นงวดที่ 3 ก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณปู่ขุนหาญที่ให้โชคให้ลาภ เสียง ท่านผู้ชม เสียงจิ้งจกทักมันรับรู้ กะมื้อนี้ลูกหลานก็ตั้งใจมาคือเก่า มาขอโชคขอลาภ เพื่อเป็นสะพานบุญไปฝากไปต้อนเอฟซีทั่วโลกให้เพิ่นได้โชคได้ลาภ มื้อนี้ลูกหลานมาก็ได้นำของหวานมา เป็นขนมมาเซ่นไหว้ พร้อมด้วยน้ำแดงน้ำหวานมาถวายให้ปู่ขุนหาญกับแม่ย่าเก่าน้อย ให้ได้กินได้ทานนำกัน ลูกหลานมางวดนี้ก็คืองวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 เพื่อมาขอโชคลาภในการเสี่ยงทายจุดธูปและเขย่าเซียมซี ขอให้ปู่ได้โปรดเมตตาสงสารให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภไปฝากไปต้อนเอฟซีทางบ้านให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำ บ่หั้นปู่ลูกหลานต้องขอกราบขมาลาโทษกับปู่ เพราะว่าบ่หั้นลูกหลานบ่ได้ตั้งใจ เกิดอาการตดมาโดย มันขึ้นมาโดยบ่ได้ตั้งใจ ก็ลูกหลานก็ขอขมาเด้อปู่เอ้ย อย่าถือโกรธโทษลูกหลานเลย มื้อนี้ลูกหลานตั้งใจมาดี เพราะว่าให้ความศรัทธา ให้ความเคารพปู่ขุนหาญเป็นอย่างยิ่ง จั่งได้เดินทางมากลางค่ำกลางคืน บ่ได้หลับบ่ได้นอน ก็ขอให้ปู่อโหสิกรรมให้ลูกให้หลาน แล้วก็ให้โชคให้ลาภให้หลานนี่ไปฝากไปต้อนเอฟซีสู่ผู้สู่คน ให้ได้โชคได้ลาภนำกันด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ
ปู่ปังๆ เด้อ แต่ว่าคิดว่าปังแท้
ขนลุกยาวเลย ฟังไหม
ปังทั่ว
นะครับท่านผู้ชม
สาธุ
เซียมซีนะครับท่านผู้ชมเนาะ โอ้ ปวดหลัง
งวดที่ผ่านมาผู้ใดเขย่า หนุ่มอามติ
แม่น
หนุ่มอาม
หนุ่มอามนั่นล่ะเพิ่นเคยดวงเพิ่นถืกกับปู่ขุนหาญ
สาธุ
งวดที่แล้วเขย่าได้ 905 605
905 กับเข้า 90 09
ตรงๆ นะปู่เด้อ งวดนี้เป็นงวดที่ 3 งวดแรกปู่ก็ให้ 919 979 เข้าสามโต งวดที่สองก็ให้ 9009 เข้าสองตัวอีก งวดนี้มาขอปู่งวดที่สาม
เสียงไม่ทัน
แม่นได้ยินอยู่ เก้าแรกบ้าน
ขอเพิ่นเป็นเลขเก้า
งวดนี้บ่ได้ขอเป็นเก้าแล้ว เดี๋ยวถ้าปู่สิให้เด้อปู่เด้อ เออ เพราะว่าถ้าเลขมันสิออกตัวใด หามันบ่มีเก้า หามีเก้า ปู่ก็จะตรงกับกองฉลากอะ ปู่ก็หยิบมาโลด
แม่น
ถ้าปู่เด้อ สาธุ
เอ้า
มาวินดูด้วยครับ
หมายแรกออกมาแล้วครับ
หมายเลข
ได้มาหมายเลข 6 ครับ
หมายเลข 6 ครับท่านผู้ชม
โอ้
6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม
ผมหยังดอก มีมาวิน มีโรงเรียนมาวินมานำ
อ่ะ อันที่สองปู่เด้อ หมายที่สองครับ
หมายที่สองออกมาแล้วครับ
ได้มาหมายเลข 7 ครับ
หมายเลข 7 7 กับ 1 พี่น้องกันนะครับท่านผู้ชม
คือตรงกับเลขอันนั้น
อ้าว ตรงกับเลขข้างศาล
ข้างศาล
นะครับ
โอเค 67 นะครับ เพราะตัวนี้เป็นเลขค่อยแล้ว
67 หรือ 97
อ่ะ อันที่สามนะปู่เด้อ
โดนแล้ว
หมายที่สามออกมาแล้วครับ
ได้มาหมายเลข 4 ครับ
หมายเลข 4 ครับ
6 7 4
674
4 ครับผม
หรือว่า 974
งามตัวนี้
หรือ 614
หรือปิด
หรือ
หรือหาไหม
914 ก็เป็นไปได้นะครับ
674 โอ้ เลขนี่งามเลยอ่ะ
74
74 ท่านผู้ชม 7447 นะครับ หรือเป็น 4664 เงี้ย
หรือ
นะครับ
เออ เป็น 614 ก็ได้นะครับ แล้วก็ เอ้ย มี 614 มันก็
แต่ว่าท่านผู้ชม
61 ก็ตรงกับวันเกิด
คือ
อ้าว พอดี
หม่องสถานที่หม่องนี้เด้อ ตั้งแต่ผมมาแรกๆ นะ คือแบบว่า ผมบ่ได้ลบหลู่เด้ ที่มาบ่ได้ลบหลู่ เตรียมมามื้อแรกบ่ ก็เป็นมั่วๆ คือจั่งเจ้าของแต่บ่เจ็บ บ่สร้าง บ่เต็มใจอยากถ่ายคลิปแหม
บ่ซื่น
บ่ซื่น บ่หยัง บัดทีนี้คือจั่ง
เป็นสะลึมสะลือ
มีหยังดลใจ เออ ว่ามึงต้องถ่ายนะ ต้องถ่ายคลิปนะ บัดทีนี้พอถ่ายออกไปปุ๊บ ปังมาแล้วครับผม งวดแรก
แม่น สามโตเลยอ่ะ
ที่นี่เข้างวดสอง
สังเกตเห็นอยู่อามเป็นสะลึมสะลือ
สะลึมสะลือ
แม่น
เป็นคือคนนอนตื่นใหม่ คน
คนนอนบ่อิ่ม
บ่ส่วง
บ่ส่วง แม่น
เออ นอนบ่อิ่ม
นะครับท่านผู้ชม แต่ละศาลแต่ละหม่องแต่ละบ่อนนี่เพิ่นสิมีศาลเจ้าที่ ศาลทุกศาลนะครับ ที่ท่านผู้ชมครับ คือถ้าไม่ว่าจะเป็น ผมไม่รู้นะ เฉพาะภาคอีสานเนาะ ภาคอีสานนี่ตามหมู่บ้านเพิ่นสิมีศาลเจ้าที่เจ้าทาง
แม่น ศาล
ศาลพระภูมิ
ปู่ตา
ศาลปู่ตาเนาะ
แม่น
แต่บางบ้านก็เป็นศาลปลัดขิก เป็นศาลกลางบ้าน ศาลหลักเมือง เป็นปลัดขิกเด้ มันว่าเป็นรูปปลัดขิก แต่ว่า
แม่น
สิเป็นศาลปู่ตาอยู่นอกบ้านแน่ อยู่กลางบ้านแน่ แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดตั้งไว้เนาะ เอาไว้เนาะ
แม่น
ภูมิบ้าน
ภูมิบ้านเพิ่น ภูมิบ้านปกครองไว้
เออ
ชาวบ้านหมู่บ้านจังซี่แหมนะครับ แต่ละศาลเขาก็ขอโชคขอลาภเพิ่นได้ เพิ่นก็ให้ บางทีก็ให้แน่
แม่น
บ่ให้แน่ นะครับ กับสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับ เพิ่นถ้าบอกว่า อุ้ย ปู่เนี่ย แฮ่งหายตัวเข้าไปในกองฉลากพุ้นตั๊ว แฮ่งฮู้แล้วเลขสิออกหยัง ปู่เนี่ย เพิ่นก็อยากสิบอกหมู่เจ้าอยู่ดอก แล้วเพิ่นสิฮู้ล่วงหน้าได้บอกว่าเลขเพิ่นสิออกตัวไหน มื้อนี้เลขออก เจ้าสิให้ปู่ไปหาเขาเดี๋ยวนี้บ่ มันยังบ่ได้ออก เขาเพิ่นก็เห็นพร้อมกับเฮานี่แหละ ปู่ก็เห็นพร้อมกันนี่แหละ
แล้วแต่ดวง
แต่ว่าเพิ่นเข้าไปกองฉลากอยู่ เขาไปเห็นแต่ไอ้เนี่ยหมุนอยู่ซื่อ เขายังไม่จัดออกมาไว้ข้างนอก ที่นี่เพิ่นเห็นกับเฮาจนไหน ก็เห็นพร้อมที่เลขมันออกนี่แหละ ปู่นี่แหละ คล้ายๆกับว่าเพิ่นก็สิบอกคือกัน เพิ่นก็เนรมิตเนาะ เนรมิตอยู่ในแบบภูมิของเพิ่น ว่าเพิ่นเห็นตัวนั้นเห็นตัวนี้ บางทีก็ตรงแน่บ่ตรงแน่ครับท่านผู้ชม กะ
เป็นความเชื่อ
เพราะว่าทางพุ้นเขาก็มีภูมิเขาคือกัน เออ มีภูมิเขาคือกันพ่อ
เขามีเจ้าบ้านไผเจ้าบ้านมันง่ายๆ
แม่น
ถ้าไป
แต่ทีนี้ที่ผมนะครับท่านผู้ชม เวลาใส่บาตรนะครับ เวลาใส่บาตรตอนเช้า
แม่น
ผมจะระลึกถึงนะครับ ปู่ตาหรือย่าพ่อปู่ทุกศาลที่ไปสักการะกราบไหว้ไปขอโชคลาภ เพราะว่าทำบุญใส่บาตรแล้วก็ถวายปัจจัยเพื่อ หรือเขาเรียกว่าทอดบังสุกุล ให้เพิ่นได้รับบุญรับกุศล แล้วเพิ่นสิได้มีอิทธิฤทธิ์ คือพอได้รับบุญส่วนบุญจากเฮาไปแล้วแม่อาม เพิ่นก็จะได้เพิ่มพลัง เพิ่มพลังอิทธิฤทธิ์ในตัวเพิ่น ในการสิปกปักดูแลรักษาชาวบ้าน แล้วก็การที่เพิ่นสิไปกองฉลากจั่งซี้ เพิ่นก็มีอิทธิฤทธิ์พอสิได้ไปต่อรองกับทางพุ้นได้นะครับท่านผู้ชม
นั่งรถสายเลยเนาะ
เพิ่น
เพิ่นขี่ยานอวกาศ
นั่งรถสายเลย
ผมต้องเนี่ยเจ้าถามขึ้นมาได้
บ่ มันเป็นยานของเพิ่นเป็น
เออ
แต่ว่าเน้นเพิ่นเนรมิตเนรมิตอยากสิแปลกลับไป
เพิ่น เขาเรียกทิพย์นะ เพิ่นไปแบบ
เป็นทิพย์
แบบทิพย์ แบบเป็น
เขาเรียกว่ายานทิพย์
เออ ยานทิพย์ของเพิ่นน่ะ
โผล่อยู่หั่น
คือเอาอธิบายความให้ท่านผู้ชม คือ ทีมงานหนุ่มอามคนเดิม พ่อทองแหล่คนเดิม มาวิน Channel ป้าต้อยคนมีเซนส์ ที่ไปหาโชคหาลาภให้ท่านผู้ชมนี่บ่ได้ไปหาอยู่ๆ เล่นๆ นะครับ มีสักขีพยาน ศาลนี่นะครับ คืออธิบายให้ท่านผู้ชมฟังนี่แหละเนาะ
แม่น
เพิ่นเป็นสักขีพยานนี่ เพิ่นตัดสินเนี่ยนี่
ครับ
เพิ่นตัดสิน
เฮาไปขอเพิ่น ขอเพิ่งบุญบารมีเพิ่น เฮาบ่ได้ไปลบหลู่เพิ่น
ครับ แม่น ครับ เพิ่นก็เลยตัดสินว่าสองงวดให้หนุ่มอามมาหรอก มาที่นี่เพิ่นสิตัดสินงวด
นี่งวดที่สาม
แม่น
แต่ด้วยกำลังทรัพย์นะครับ ในทีมงานไม่ได้มากมาย ไม่ได้เยอะ ไม่ได้มากมายก่ายกอง คือทางทีมงานนี่ ทางผมก็คล้ายๆ กับว่าเป็นตัวแทนทางทีมงานก็ได้ ในการทำบุญใส่บาตร ก็คืออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับศาลต่างๆ ปู่ตาต่างๆ ที่เพิ่นอยู่ตามศาล ให้เพิ่นได้รับอานิสงส์ผลบุญ กะมื้อนี้วันนี้คือกัน กะคิดว่าปู่คงก็สิได้รับอานิสงส์ ก็ขอให้เพิ่นได้ไปกองฉลาก ได้ไปเอาโชคเลขท้ายรางวัลที่ 1
เฮาเฮ็ดบุญให้เพิ่นก็คือจั่ง
ของงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์
18 ไหม 18
เออ
นี่ 8 วะ ใช่ 8 วะ
เออ
นี่ 1
โอ้ ชัดเลยเนี่ย
180 นี่แหละ
เออ ศูนย์นี่หัวตะปู
นี่ 18 วะ นี่
อืม
ชัดเจนเลย
แม่น
เอามือลงเบิ่ง
นี่
เห็น 18
นี่ 180
บ่ ถ้าบ่นับหัวตะปู เอาเหลี่ยม เอาแบบเลยชัดเลยคือ
บ่ 18 นี่ตะปูก็ยัง
เอาไปเบิ่งเลขธูป ไม่ใช่ ไม่ใช่บนธูปมาไป
ยังมื้อเช้านี่ ยายต้อยก็เฮ็ดกินใส่บาตรเนาะ
817
พระเพิ่นมา
เลขธูป
บิณฑบาตเพิ่นก็
817
อันนี้ 18 อันนั้น 817
เมื่อกี้ก่อนจะดูเลขธูปนะ ผมเห็นเป็น 18 ตรงเนี้ย 18 นะครับ
โอ้โห
ปังแน่งวดนี้
ใช่บ่ใช่
ครับ
เบิ่งหนอมนี่
เฮ้ย
เบิ่งหนอมนี่มีตัวเลขบ่นี่
นี่
นี่เนาะ
10 โต
ปู
นี่
งบเยอะ งบหลายพอละปู
ไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูกันครับ
ค่ะ ไปเนาะค่ะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่ง
เลขเซียมซีได้แล้วครับ เก็บ
เซียมซีได้
เดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
7 4 เนาะค่ะ
เซียมซีเลขงาม
แม่น เลขเซียมซี
โอเคนะครับ ไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูเลขธูปกัน อ้าว หนุ่มอาร์มบอกว่าเห็นเลข 18
นี่ไง
<coughs> ขออภัยครับ
ท่านผู้ชม นะครับ ซึ่งมันมาตรงกับตรงไหนท่านผู้ชม นี่ครับผมที่ผมให้บ่าวชัยดูเลขธูปครับผม บ่าวชัยเห็นเลขธูปมันตรงกันครับท่านผู้ชม 817 ครับผม
นี่ หนุ่มอาร์มเห็นเลข 18 อยู่ตรงนี้นะครับ ยายต้อยไฟแจ้งวะ ไฟแจ้งบ่ยายต้อย เอา อวยไฟยายต้อยออก
กับศาลเจ้าพ่อปู่
นะครับ ท่านผู้ชมเห็นเป็น 18 อยู่ตรงนี้ โอเคนะครับ
นี่หนึ่ง
เดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
คนรู้เดียววิน ทำเห็นเลข 18 เพื่อตรงกับเลขธูปเนี่ย
เอ้า
เลขธูป 8
เลขธูป 817 ต้นนี้อ่ะ
ตรงกันเป๊ะเลย
นี่ครับท่านผู้ชม
มาวินเพิ่นเบิ่งก่อนนะคะเนาะ
ตรงกับเป๊ะเลยวิน
โอ้โห ขนคิงลุกเลยอ่ะ
เห็นชัดแล้ว
817 นะครับท่านผู้ชม เลขธูปตรงกับเลขหนุ่มอาร์มเห็นที่อยู่ตรงปั่นร่มปั่นไส้นะครับ ศาลปู่ตาเพิ่น
แม่น เห็นเป็น 18 อันนี้มันเป็นกลายเป็นเลขธูปเป็น 817 เห็นไหม
โอเคนะครับ
เออ
1 กับ 7 พี่น้องกัน 7 กับ 1 พี่น้องกันเด้อท่านผู้ชมเลย อ่ะ ตามนั้นนะครับ 817 หรือ 871 877 811 ก็ได้นะครับ
ปู่ขุนหาญแม่ย่าเก่าน้อย เพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ เลขธูป เลขธูปกับปู่ขุนหาญ 817 เนาะค่ะ เอ้า 817 เลข 7 คือเลข 5 แท้
โอ้ ฮะ
เลข 7 คือเลข 5
เออ
อันนี้ไฟเบิ่ง นั่นมันคือเลข 5
อ๋อ
ตรงนี้
ท่านผู้ชม
817
815
อันนี้ผมเห็นเป็น 75 เนาะครับท่านผู้ชม เหี้ยใหม่
นี่ไง
มันเป็นโง่ๆ คืออันเลข 7 เนาะครับ ตัวบน
ท่านผู้ชม
ข้างล่างก็เป็นเลข 5 นะครับ
โอเคครับ
ค่ะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ตรงนี้ก็ยังเห็นเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม เห็นเป็น 707 อยู่นะครับ หรือ 807 นะครับท่านผู้ชม มี 3 ด้วยนะครับ 3807 หรือ 3707 อ่ะ ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ขอให้ปู่ขุนหาญปังๆ เด้อ งวดนี้ทางทีมงานมาขอเพิ่งบุญบารมีปู่
อันนี้อาจจะเป็นนะครับ เป็นศาลแม่ย่านะครับ
โอเคครับ
แล้วก็ตามจุดต่างๆ นะคะ อย่าลืมด้วยค่ะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ป้าขายคนมีเซนส์ มาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิม พ่อทองคนเดิมด้วยนะคะ นี่เนาะค่ะ ทางทีมงานก็มาตามต่อขอโชคขอลาภฝากท่านผู้ชม FC ทางบ้านนะคะเนาะ เป็นงวดของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านโชคดี ร่ำรวยปังๆ ไปกันเด้อ กับปู่ขุนหาญ ปู่ขุนหาญแม่ย่าเก่าน้อยนะคะ มาดีนะคะท่านผู้ชม เลขเซียมซีนะคะ 674 เลขธูปนะคะ
อยู่ที่ข้างศาลนี่ก็จะมี 55 65 67 นะครับ
ขอทองแลคนเดิมบ่าวไส้นะคะ ลาท่านผู้ชมที่ทางบ้าน
ไปนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะได้กราบลาปู่ขุนหาญแม่ย่าเก่าน้อยไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับทางช่องมาวิน Channel ป้าต๋อยคนมีเซนส์ หนุ่มอาร์มคนเดิม และทีมงานพ่อทองแหล่คนเดิมด้วยนะครับ สุดท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ร่ำรวยปังๆ เฮงๆ กันสุผู้สุคนเด้อครับ สวัสดีครับ